<laughs> ฮะ เอ้า บ่รู้ว่าประเทศไทยเราหัวดีกะด้อ เดี๋ยวเขาก็สิผันเป็นนั่นเป็นนี่อิหยังล่ะ คือกันกับลุงมิตรว่านั่นล่ะ เดี๋ยวเขาก็ผันให้ดอก หัวดีเกินนั้น คนไทยมีติเซียงเมี่ยงบ่จัก <laughs> ตั้งแต่เงินนั่นคนละครึ่งเขาก็ยังผันได้เนาะ บ่ต้องไปคิดยากคักปานนั้นดอก คนไทยเราหัวดีกะด้อ หัวเซียงเมี่ยงบ่จัก บ่ต้องไปคิดยากนำเขาดอก ขออย่างเดียวให้มันได้เถอะนะ เดี๋ยวนี้อันอื่นเอาไว้แก้สถานการณ์ทีหลังให้มันได้อย่างเดียวเท่านั้น เจ้บ่คิดยากเลยว่าแต่มันได้แม่นบ่ตัว รู้จักว่าคนไทยนี่เซียงเมี่ยงคือสิตาย มันเลยจั่งค่อยสิบ่นั่นอย่าไปหาคิดยากคักปานนั้นดอก ขออย่างเดียวมันได้มันผ่าน อันอื่นเอาไว้ทีหลัง โอ้ย ยายละเหลือโตนลูกยายบ่มีโทรศัพท์สิไปเฮ็ดแอปเขา <laughs> เหลือโตนให้เด้อสิพลาดเงินนำเขา เหลือโตนชาติเดะเนาะบ่มีโทรศัพท์ยายก็บ่มีเงินซื้อให้ลูก เฒ่าปานใดก็ได้เลี้ยงลูก โอ๊ย ลูกสี่สิบปีปานใดก็ยังหาเงินใช้ให้ลูก เมื่อยแรง เฒ่าหัวงอกซากันกับแม่แล้วก็ยังได้เลี้ยงคือเก่าอยู่ลูกก็ดาย เกิดมื้อวานนี้ก็ไคอันนี้เฒ่าแล้วสิเข้าห้าสิบแล้ว ยังบ่ มันเป็นแนวใดดอกเลี้ยงลูกใหญ่บ่เป็นอีหลี รีดผ้าบ่เฮ็ดหยังดอกเอื้อยรีดผ้ายามนี้ เทิงรีดผ้าเทิงไลฟ์สดอยู่พอปานนี้ล่ะ เออ เออ Thank you โอ้ ยังบ่ทันได้ขึ้นไลฟ์อันนี้อยู่พี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันขึ้นไลฟ์อยู่ ยังบ่ทันขึ้นไลฟ์อยู่ สวัสดีค่ะพี่น้องยามเย็นทุกท่านค่ะ Good evening ขอบคุณหลายๆเด้อป้าบัวมาเป็นกำลังแรงใจข้อยขอบคุณหลายๆเด้อ อ้าว ไหนน้อนี่ สวัสดีค่ะคุณลุง สวัสดีค่ะทุกท่านในห้องส่ง พ่อเสก สวัสดีค่ะพ่อเสกแม่แตม